ฝนตกอยากจะบอก ไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้าย อย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง
ค่ะ เรียนพ่อกำนัน เรียนทุกท่าน ท่าน ผอ. รพ.สต. ตำบล Nonghoi และผู้แทนของ สคล. ที่ 1 เชียงใหม่นะเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาทำโครงการไปตะกี้แล้ว และอันนี้เป็นโครงการคิกออฟ หรือว่าโครงการรณรงค์ของโรงเรียนเลยนะเจ้า เฮาจะมีทุนส่วนร่วมนะเจ้า และในส่วนของโรงเรียนก็ขอหื้อคุณครูเนาะ โรงเรียนวัดเสาหินก็ดำเนินของโรงเรียน และก็ช่วยดูฝากวัดด้วยนะเจ้า
ขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ตรวจตรากันให้ถ้วนที น้ำขังอันนี้สิสำคัญ ดูทุกวัน พวกจานถ้วยชามรางไห ปล่อยไว้ประเดี๋ยวจะยุ่ง ด้วยเจ้ายุงจะเข้าวางไข่ จับคว่ำให้หมดทุกใบ บ้านเมืองสดใสไร้ไข้เลือดออก ฝนตกอยากจะบอก ไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้าย อย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ป้องกันนะเป็นไข้เลือดออก หนูจะบอกวิธี นอนให้ดี กลางวันก็ต้องนอนกางมุ้ง เด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่ โดนกัดไปรับพิษจากยุง อาการไข้จะขึ้นสูง รีบจูงหาหมอทันใด ฝนตกอยากจะบอก ไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้าย อย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ตรวจตรากันให้ถ้วนที น้ำขังอันนี้สิสำคัญ ดูทุกวัน พวกจานถ้วยชามรางไห ปล่อยไว้ประเดี๋ยวจะยุ่ง ด้วยเจ้ายุงจะเข้าวางไข่ จับคว่ำให้หมดทุกใบ บ้านเมืองสดใสไร้ไข้เลือดออก ฝนตกอยากจะบอก ไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้าย อย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ควรคิดขจัดยุงร้าย อย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง